ยุคนี้การซื้อของออนไลน์ถือเป็นเรื่องปกติ แต่การจ้างทำร้ายร่างกาย สร้างความหวาดกลัวข่มขู่หรือก่ออันตรายถึงชีวิตด้วยวิธีการต่างๆ อย่างในเว็บไซต์ที่พบหลักฐานจากคำให้การของผู้ต้องหา คดีจ้างมือปืน สังหารเจ้าของร้านนวดแผนโบราณ ตำรวจบอกว่าแบบนี้เพิ่งเคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เว็บไซต์ที่ตำรวจพบครับ พบว่าเป็นเว็บแบบเปิดทำหน้าที่คล้ายๆกับตลาดที่ให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาเปิดร้าน ส่วนมือปืนที่ถูกว่าจ้างให้ก่อเหตุ ก็ประกาศรับงานในเว็บที่ว่านี้เหมือนกัน ตำรวจบอกแนวทางการสืบสวนเบื้องต้น รับรู้มาก่อนแล้วว่ามีการรับจ้างแบบนี้ แต่ทั้งหมดพบเป็นมิจฉาชีพที่หลอกรับจ้างเพื่อเอาเงินคนที่หลงเชื่อมาอีกที มีครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ก่อคดีจริง ทุกคนครับเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่ามือปืนในเว็บนี้เนี่ยอาจจะเป็นวัยรุ่นที่เข้าถึงอาวุธปืนผ่านทางโลกออนไลน์ ต่างจากการว่าจ้างผ่านซุ้มมือปืนในสมัยก่อนที่มีค่าตัวสูงถึงหลักแสนหลักล้านบาท ถือเป็นค่าประสบการณ์และมือปืนในสมัยก่อนยังเลือกรับงานไม่สเปะสปะด้วย การติดต่อหามือปืนลูกค้าก็จะไม่จ้างเองโดยตรง เหมือนกันกับการจ่ายเงินที่ต้องผ่านหลายมือครับ แต่ตอนนี้ตำรวจพบว่าคนร้ายเริ่มหันมาใช้ช่องทางออนไลน์กันมากขึ้น กลายเป็นงานที่ต้องตามจับและปิดกั้นเว็บเหล่านี้ต่อไป